ดูพี่ยิงนะโอ้ยมันเป็นคิวปิดว่ะน้อง มันเป็นคิวปิดแล้วไงอะพี่ก็ยิงคิวปิดมาแล้วอะพี่ไม่ก็ตกใจอะมันไม่มีทางออกอะเราไม่แก่นะเราเพิ่ง12เอง แล้วทำไมอะคนแก่ก็มีหัวใจนะ มันรักใครมันรักจริงนะ อ้าวแล้วผมขอกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะเจ๊ก็นะครับผม HEROPHET โอเคทุกคนวันนี้ผมจะไปเล่นโหมดคู่กันนะเห็นแต่มี FC หลายคนขอมาว่าพี่ลองไปเล่นโหมดคู่กับแฟนหน่อย แต่ผมไม่มีแฟนนะดิ
หมด ความหวังนั่งนา
โอเค <laughs> มาแต่เล่นได้อยู่คิวปิด ตอนแรกว่าอย่าไปเชิญนะเจ๊ใหญ่มานะแต่ก็เกรงใจเขาไง รู้สึกว่าช่วงนี้เกรงใจเหมือนเขาทำงานอยู่อย่างเงี้ยเราก็เกรงใจ จะไปเชิญคนดังหลายคนมาก็พี่ชินก็มีธุระ หลายๆคนมีธุระกันไงผมก็เลย มาโซโล่เลยหมดคู่
Nope.
คิวปิดคิวปิด อุลตร้าแมนเชิญว่ะ แต่มันไม่ใช่โหมดคู่อะสิอุลตร้าแมน เดี๋ยวไปเล่นโหมดคู่กันนะ ถ้าเชิญอุลตร้าแมนจะเข้าไหม เชิญอุลตร้าแมน <laughs> อุลตร้าแมน หาไม่เจอนะอุลตร้าแมน เชิญทั้งหมดอ่ะ โอเคครับ ไม่มีใครเข้ามาเลย ไปเริ่มเกมกันโซโล่นี่แหละ สีเขียวเหนียวซับแล้วกัน โอ้ยตึงเว้ยฟามินตึงเว้ย กรีดยางอยู่ใต้ไม่ปลอดภัยเลยมาขี่มอเตอร์ไซค์อยู่กทม มาครับคิวปิดครับขอสีม่วงๆได้ไหมจ้ามีบัตรอยู่เยอะอยู่ไม่ได้เป็นครับทุกคน เมื่อกี้หยิบบัตรมาหรือเปล่า สวัสดีเพื่อนเพื่อนสวัสดีเพื่อนได้ยินมาเพื่อนได้ยินแล้วกดหนึ่งมาหน่อยได้ไหม อุ้ย เพื่อนคิดเห็นยังไงทำไมเราได้คู่กับตัวเล็กเหมือนกันเลยเราสองคนนะเพื่อนว่าไงเนี่ย เพื่อนว่าพวกเราตัวเล็กเกินไปไหมเนี่ยสองคนเนี่ย โอเคเพื่อนโอเคขอบใจนะ โอเคโอเคอะไรนะอยู่ยะโสเหรอ เพื่อนระวังนะเดี๋ยวเราไปยิงสี่นะ เพื่อนคอยดูสเต็ปเราไว้ดีๆนะ มีไอ้ม่วงตายเพื่อนไอ้ม่วงตายในห้องไอ้มิ้นก็ตายเพื่อน ไอ้มิ้นก็ตายตัวหนึ่งเพื่อนเรายิงไอ้มิ้นเลย กดไปเลย โอเคกดไปเลย โอเคโอเคไอ้มิ้นน่ะเป็นตัวกลางนะเพราะว่าผมมายิงไอ้มิ้นเอง แต่ยิงแค่ตัวเดียวนะ เอาขอโทษก็นึกว่าจะเข้ามาช้อนเราอะอ๋อจะสืบศพก็ตกใจอะมันไม่มีทางออกอะเราไม่แก่นะเราเพิ่ง12เอง แล้วทำไมอะคนแก่ก็มีหัวใจนะ มันรักใครมันรักจริงนะ
ใจรักจริงซะด้วย
สีมิ้นอยู่ห้องกล้องก็ดีแล้วว่า
ยิงไงมินแม่งเลย
อยู่ห้องกล้องกับทัพทิมก็ดีอยู่แล้ว เออ เราก็แค่ไปเต้นหยอกล้อนิดหน่อยก็ถึงกับวิ่งหนีเราเลยเหรอ <laughs> ไอ้เฮียสงสารสีมิ้นจัด เดินไปก็ตายอีกคนนึง
อืม
ก็เอาขาวไปนะคะ คนตายเขาบอกว่าขาวอะค่ะ คือคนแก่ก็ ตาไวเกินนะพี่
ไอ้ข่าวไปเดี๋ยวยิงไอ้ข่าวแม่นจังวะเราเนี่ยโอ้โหมันตัวมันตึงไง มา ไปจัดการไอ้ข่าวกัน โอเค ตบปุ่มเลยเว้ยโอ้โหรีบจังเลยเนี่ย
สงสารสีขาวเขานะคะ ดูเขาพิมพ์มาช่างน่าเวทนาเหลือเกิน ม่วงไม่รอหมอวะ เอาม่วงไปเลยค่ะ
เอ้ยม่วงรีบไปไหนวะเออเด็กวัยรุ่นเดี๋ยวนี้ใจมันร้อนเหรอ เออน้ำตาลจะยิงอยู่แล้ว ม่วงจะรีบไปไหนเนี่ย
ใจร้อนอ่ะ
ทางเขาก็ตายไปแล้วมึงจะเอาไงอีกอะคิวปิดก็ไม่รอดแล้วเนี่ย ยังไม่พอใจอีกเหรอ
อืม อืม
มาสักตัวเลยอีดอก
เอาไอ้ม่วงไปเว้ย <laughs> จะไปยิงไอ้ข่าว
โหวตตัวเองไปโหวตตัวเอง เลิกพูดมากรำคาญแล้วเนี่ย
ไอ้น้ำตาลนี่ก็ข้ามนะไอ้น้ำตาลบนอะไรวะ น่าจบนะผมว่า โอเค
ฮีโร่เพชรยิงพี่ทำไม โร่เพชรยิงพี่ทำไม
เมื่อกี้สถานการณ์ไม่บีบังคับครับพี่เรามันก็แม่นเหมือนกันนี่ว่าแหมอีกตาไป เมื่อกี้ว่าเอาบัตรคิวปิดไปแล้วนะดูดิได้เป็นนายอำเภอไปเลยละกัน เราเป็นคนแก่แล้วเหรอวะเนี่ยเพิ่งอายุ12เอง
โอ้ยฮีโร่เพชรต้องยิงพี่เหรอพี่เอากลาง
ใครคือฮีโร่เบคะ จำคนผิดแล้วค่ะ
นะเดี๋ยวพี่จะไป
จำคนผิดแล้วค่ะ
เปิดเองพี่เปิดเองนะ
อ๋อค่ะค่ะ
จำได้ปะไม่รู้
นี่ชื่อตู่นะคะ มาในอำเภอมา Nope. ต้องแม่นดิวะเรามันระดับดาวยิงอยู่แล้ว
น่าจะได้เป็นลูกเรือเชื่อไหม ได้เป็นแต่ลูกเรือ
เอาบัตรมา อะไรน้องอะไรน้องไม่ชอบลูกเรือเหรอ ไม่ชอบเล่นลูกเรือเหรอน้อง
เออไม่ชอบเล่นลูกเรืออยากเล่นประตูแฝงมากแต่ไม่มีวันได้เล่น
ลูกเป็นลูกเรือแล้วมันรักใครไม่จริงเหรอ
โอเค เดี๋ยวเราโดนต่อไหม
เออเป็นลูกเรือ
น่าจะไม่หรอกมันมีนักฆ่าค่าหัวจะเหมือนมาฆ่าหัวเรา
ไอ้น้ำเงินนะเป็นน้องไอ้น้ำเงินนะเป็นพี่จะยิงมันแล้ว ดูพี่ยิงนะโอ้มันเป็นคิวปิดว่ะน้อง มันเป็นคิวปิดแล้วไงอะพี่ก็ยิงคิวปิดมาแล้วอะพี่ไม่สนหรอก
เฮ้ยเกิดอะไรขึ้นอะ ไม่เห็นอะไรเลยอะเกิดอะไรขึ้นนะ
ผมอยู่กับผมอยู่ในห้องไฟกำลังแก้ไฟครับ
น้องผมกำลังแก้ไฟแต่ไอ้น้ำเงินนะเป็นตัวกลางนะผมยิงไอ้น้ำเงินเอง เพราะไอ้น้ำเงินมันส่งหัวใจมาให้ผมผมก็เลยส่งลูกกระสุนมาให้มันโทษทีนะน้ำเงิน ข้าตกใจไงนึกว่าอะไรมันวิ่งมา <laughs> นักล่าคิวปิด
อุ้ยทำไมน้องเป็นนักล่าคิวบิดหรือไงเนี่ย ไปเอาแดงไปแดงปาดนะ ดีนะพี่อะถอดจิตไปอะ ถอดจิตไปแอบอยู่ข้างๆเอาแดงหนึ่งไปจ้า
นักล่าคิวปิด
ไอ้แดง น่าจะเป็นโจ๊ก
<laughs> ขอโทษคิวปิดนะ จะมาเล่นคิวปิดมาล่าคิวปิดอีก
คืออะไรนะคือมิ้นท์อะมันเดินตามแล้ว
ว่าจะไปยิงไงแดงได้ไหมคิดว่ายิงไหวปะ หรือไปยิงน้ำเงินซ้ำดี
อย่าตบแม่งเลย
เนี่ย
ใครคือ HEROPHET อ๋อ
เกมไวนะแต่อยากอยู่นานๆอะ
ก็เอาแดงไปหรือเราจะวูดน้ำเงินออกอะน้ำเงินเป็นโจ๊กอะ <laughs> นักล่าคิวปิดแล้วผมจะแพ้ไหมวะ ล่าคิวปิดก็มา
บอกว่าระวังตัว
ชนะดิ
แน่เลย
เฮ้ยมิสเตอร์บีท เฮ้ย
อำเภอแม่นักล่าคิวบิด
มิสเตอร์บีทมันนี่กับผม
เนี่ย
โอเคครับผมก็ประมาณนี้นะนักล่าคิวปิดว่าจะมาเล่นคิวปิดแต่ไปล่าคิวปิดแทน <laughs> โอเคโทษทีนะคิวปิดมันจำเป็น นั่นแหละครับผมก็ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับผมแล้วไว้เจอกันคลิปต่อไปนะเจอกัน